สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป๋อมแป๋ม ตุ๋ยตุ่ย ขำไม่ออก จากกรณีดราม่าร้อนในโลกโซเชียลเมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งแชร์คลิปบางส่วนจากรายการทอล์กกระเทยทูไนท์โดยมีป๋อมแป๋มรับหน้าที่พิธีกรและตุ๋ยตุ่ยพุทธชาติเป็นแขกรับเชิญโดยในคลิปดังกล่าวระบุถึงช่วงที่ทั้งคู่ได้พูดถึงเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่เขียนมาบอกว่าก่อนตายอยากจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตซึ่งคำตอบของเด็กคนนั้นคือก่อนตายอยากจะไปหัวหินโดยเมื่อพูดจบทั้งคู่ก็หัวเราะลั่นกลางรายการทั้งนี้ตุ้ยตุ้ยได้พูดว่าชีวิตของมึงมึงอยู่ที่ไหนมึงเป็นใครก่อนตายอยากจะไปหัวหินสักครั้งในขณะที่พิธีกรดังพูดแทรกขึ้นมาว่าดูไม่มีต้นทุนเลยอะจากนั้นตุ้ยตุยพูดต่อว่ามันเป็นเรื่องยากเหรอการจะไปหัวหินเต็มที่เคยไปถึงแค่บางขุนเทียนเราก็เลยต้องให้รางวัลคนนี้แม้ว่าภายหลังจะมีการตรวจสอบว่าเทปรายการดังกล่าวได้ออกอากาศไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็ไม่วายโดนขุดขึ้นมาจนกลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในขณะนี้ว่าเป็นการดูถูกความฝันของเด็กคนหนึ่งหรือไม่ซึ่งต่อมาป๋อมแป๋มได้ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษที่ทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจคือด้วยเจตนาเราไม่ได้ตั้งใจที่จะล้อเลียนเลยแต่เราเข้าใจว่าถ้าคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกระคายหูอันนี้เราต้องขอโทษเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ